สวีดัสสวัสดีTYTFamily ครับ เจอกับพ่อไก่อีกแล้วครับผมวันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในช่วงของพ่อหามาเล่าครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับพ่อไก่เองนะครับได้ทำการนะครับฉลองวันเกิดให้กับน้องกรีนนะครับคือลูกสาวพ่อไก่เองนะครับแล้วเราก็ทำการร้องเพลง Happy Birthday to you Happy Birthday to you นะครับผมมาทำให้พ่อไก่เริ่มคิดว่าเอ๊ะไอเพลงนี้ที่เราร้องกันเนี่ยตั้งแต่ เล็กจนถึงโตเนี่ยเราก็ได้ยินมันมานานมากแล้วนะครับใครเป็นคนแต่ง แล้วเขาบอกกันว่านะครับเพลง Happy Birthday to you เนี่ยมีลิขสิทธิ์ด้วย จริงๆนะครับผมถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันกับพ่อไก่นะครับเข้าไปดูกันก่อนว่าใครเป็นคนแต่งแล้วใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วทำไมถึงมีลิขสิทธิ์ล่ะซึ่งเพลงที่เราร้องกันมาตั้งแต่เล็กนะครับผมพอเชื่อว่าหลายๆคนนะต้องร้องได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราตามเข้าไปฟังนะครับแต่ก่อนที่เข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe พ่อไก่ก่อนเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันเลยครับไปครับตามพ่อไก่ไปเลย โอเคครับกลับเข้ามาแล้วครับผมหลายๆคนนะครับคงสงสัยว่านะครับเพลง Happy Birthday to you นะครับมีลิขสิทธิ์จริงหรอแล้วใครเป็นคนแต่งล่ะ นะฮะหลายๆคนคงจะสงสัยนะครับพ่อไก่ก็เลยทำการหาข้อมูลมานะครับว่านะครับเพลง Happy Birthday to you นี้นะครับ Guinness Book World of Record ได้บันทึกไว้ว่านะครับมีผู้คนนะครับร้องได้มากที่สุดในโลกนะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเด็กก็นะครับสามารถที่จะร้องได้ด้วยเพราะเป็นเพลงเนื้อหาที่จำง่ายและทำนองและดนตรีก็รู้สึกว่าร้องได้ง่ายด้วยนะครับผมสงสัยไหมครับว่าใครเป็นคนแต่งนะครับก็คือนะครับตัวจริงๆแล้วนะครับเพลง Happy Birthday to You เนี่ยนะครับไม่ได้ชื่อว่าเป็นเพลง Happy Birthday to You นะครับเขานะครับเริ่มต้นจากชื่อของครับ Good Morning to All ครับผมผู้เริ่มต้นประพันธ์และแต่งนะครับก็คือ Patty Hill นะครับและ Mildred นะครับ J. Hill ในปี 1893 ครับซึ่งทั้งสองคนนะครับก็คือคุณครูนี่เองนะครับผมทั้ง Patty Hill และ Mildred J. Hill นะครับ ทั้งสองคนก็เป็นคุณครูนะครับบทเพลง Good Morning to All นะครับเขาได้แต่งไว้นะครับใช้สำหรับลูกๆชั้นอนุบาลครับทั้งสองคนนะครับได้เปิดโรงเรียนนะครับที่นะครับในนะครับเมืองหลุยส์วิลล์รัฐเคนตักกี้ครับผมใช้สำหรับเพื่อที่จะประพันธ์ให้เด็กๆนะครับได้ร้องตามและมีความสุขสนุกสนานนะครับเพลงนี้นะครับได้แต่งขึ้นแล้วจนนะครับรู้สึกว่านะครับเพลงที่แต่งนะครับร้องง่ายและทำนองที่ก็ไพเราะด้วยนะครับเพลงนี้นะครับเป็นที่ยอมรับนะครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลและก็ลงในวารสารนะครับซึ่งเกี่ยวกับโรงเรียนอนุบาลทั่วนะครับในรัฐเคนตักกี้นะครับก็คือนะครับเนื้อเพลงคำร้องและทำนองนะครับของนะ Good Morning to All นะครับก็ได้ถูกตีพิมพ์ในปีค.ศ. 1912 และบอกตรงว่าเป็นที่ยอมรับของโรงเรียนหลายๆโรงเรียนและเด็กๆก็สามารถที่จะร้องได้ง่ายด้วยนะครับจนทำให้เพลงนี้โด่งดังขึ้นนะครับซึ่งเนื้อเพลงนะครับก็จะพูดว่านะครับ Good morning to all Good morning to all Good morning children Good morning to all นะครับที่ผิดพลาดกันใดก็เดี๋ยวเรามีนะครับต้นฉบับให้ฟังนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเพลงได้แพร่หลายออกไปนะครับเป็นที่นิยมมากครับคนก็ได้ทำการร้องและทุกคนก็สามารถร้องได้ก็เลยนะครับทำการแปลงเนื้อร้องครับผมมันธรรมดานะครับเมื่ออะไรที่มันเพราะก็ต้องมีการแปลงเพลงกันบ้างนะครับโดยนะครับทำนองนี้ครับ Good Morning to All ก็ได้นะครับถูกนำนะครับคำว่า Happy Birthday to you ใส่เข้าไปครับผมจนทำให้ทุกคนฮิตติดปากขึ้นมาครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หลังจากนั้นนะครับบริษัทซัมมี่นะครับผมก็ได้นะครับวาจาให้นักเปียโน2คนครับชื่อนี้ครับให้นักเปียโน2คนนะครับได้แต่งทำนองเพลง Happy Birthday to You นะครับและก็ร้องเอาเนื้อเพลง Happy Birthday to You ใส่เข้าไปครับจนทำให้เกิดเป็นลิขสิทธิ์ขึ้นมาครับผมโดยบริษัทซัมมี่ครับเมื่อเพลง Happy Birthday to You นะครับของบริษัทซัมมี่นะครับได้โด่งดังนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Warner Music นะครับในปี 1988 นะครับ ก็ได้ทำการติดต่อขอซื้อครับผมซื้อกิจการบริษัทซัมมี่ด้วยและก็ซื้อลิขสิทธิ์เพลงนะครับบริษัท Warner Music ก็ได้ซื้อโดยเฉพาะนะครับเพลง Happy Birthday to You อยู่ที่ราคา 5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับผมในปี 1988 นะครับ Guinness World of Records นะครับก็ได้ทำการจดบันทึกครับว่าเพลง Happy Birthday to You เป็นเพลงที่มีผู้คนครับร้องได้มากที่สุดในโลกครับผมหลังจากนั้นนะครับ ลิขสิทธิ์ก็ได้ตกอยู่กับบริษัท Warner Music นะครับ และเขาก็ได้ทำรายได้จากการเรียกลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าประมาณนะครับคร่าวๆนะครับเป็นพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมเขาบอกว่าโดยหลักธรรมของเรานะครับใครคิดดีทำดีย่อมได้ดีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับลิขสิทธิ์เพลงนี้นะครับบริษัท Good Morning Production นะครับได้ทำการฟ้องนะครับอ้างสิทธิ์เหนือเพลง Happy Birthday to You ซึ่งมันเขาเรียกว่าคาราคาซังอยู่นะครับในปีค.ศ. 2013 นะครับก็ได้ทำการยื่นฟ้องบริษัท Warner Music นะครับเรื่องนะครับการถือสิทธิ์เหนือลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday to You ครับผมและในปี 2015 เองครับผมศาลทางทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้บอกว่านะครับบริษัท Warner ไม่ได้ถือครองเพลง Happy Birthday ทั้งหมดนะครับแต่นะครับบริษัท Warner นะครับถือลิขสิทธิ์เพียงลิขสิทธิ์เดียวก็คือลิขสิทธิ์ของบริษัทซัมมี่นี่เองครับก็คือที่มีเปียโนบรรเลงของนักเปียโน2ท่านนะครับเท่านั้นเองนะครับที่บริษัท Warner นะครับได้ลิขสิทธิ์ไปนะครับบริษัท Warner Music ก็ได้ต้องทำการคืนนะครับเงินที่เขาเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดที่ Warner Music จากการเก็บมานะทางบริษัท Warner Music นะครับต้องชดเชยนะครับจำนวนเงินถึง14ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยโดยซ้ำในการที่ไปทำการเก็บลิขสิทธิ์ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เห็นไหมครับทุกอย่างมันก็ต้องมีคุณธรรมกันเกิดขึ้นนะครับโดยศาลนะครับจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับผมในยุโรปนะครับลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday to You นะครับได้หมดสิ้นในปี 2015 ครับผมเพลง Happy Birthday to you นะครับทางทั่วโลกนะครับจะหมดลิขสิทธิ์นะครับทางบริษัท Warner Music นะครับจะถือครองนะครับลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday to You ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของบริษัท Sony นะครับผมจนถึงปีคริสต์ศักราช 2030 ถึง 35 นะครับโดยอีกไม่กี่ปีนี้ก็จะหมดแล้วนะครับแต่นะครับศาลทางทรัพย์สินทางปัญญาประกาศว่านะครับเพลง Happy Birthday to you ณ ปัจจุบันนี้นะครับสามารถร้องได้ทั่วโลกและไม่มีการเก็บเรียกลิขสิทธิ์เด็ดขาดนะครับแต่ยกเว้นนะครับลิขสิทธิ์ของบริษัทซันนี่เท่านั้นเองที่บริษัท Warner Music ยังถือครองอยู่นะครับงั้นก็แสดงว่านะครับเพลง Happy Birthday to you เราก็สามารถร้องออกสื่อได้อย่างเต็มเสียงกันเลยทีเดียวเลยนะครับแหมนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับนะครับเพลง Happy Birthday to you ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับแต่ปัจจุบันสบายๆครับเราสามารถร้องเพลงนี้ได้นะครับและนะครับเพลงนี้จะคงอยู่กับมนุษย์อีกนานเท่านานเลยผมว่านานมากนะครับเป็นเพลงอมตะไปแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับใครที่เคยร้อง Happy Birthday ได้มั่งหรือถ้าใครร้องไม่ได้ลองคอมเมนต์มากันบ้างนะครับกับนะครับข้อมูลดีๆนะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากรู้อะไรลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปให้พ่อไก่ด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อไก่ด้วยนะครับที่มีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับหรือยังมีความรู้นะครับพ่อไก่จะนำเสนอมาให้นะครับผมแต่ว่านะครับก็อันนั้นลอง Happy Birthday จุ๊บแต่งเป็นทำนองพ่อไก่เองดีไหมเนี่ยนะครับผมนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับTYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งและค่ะที่ใจให้เราคลิปใหม่ๆ